มาร์คตวนกำลังคิดอะไรอยู่นะ Allure มีโอกาสได้สัมภาษณ์มาร์คตวนผ่านทางโปรแกรม Zoom หลังจากที่เขาตัดสินใจที่จะไม่เซ็นสัญญากับค่ายเดิมของเขา และย้ายกลับบ้านเกิดที่ แอล เอ เขาคุยกับ Allure หลายเรื่องเลย เช่น พวกเครื่องสำอาง การบำรุงผิวพรรณ สิ่งที่เขาสนใจ อัลบั้มเดี่ยวที่กำลังจะออกมา โดยที่มีทีมที่เป็นทีมของเขาเองจริงๆ ช่วยกันทำงานนี้ออกมา Allure ไม่ได้อยากมองภาพเก่าๆ ช่วงมัธยมของคุณแล้วก็มาคิดว่าคุณเป็นคนแบบไหน งั้นเราถามคุณเลยดีกว่า คือคุณเคยมีช่วงชีวิตที่เล่นสเก็ตบอร์ดบ้างไหม <laughs> มีสิครับ มีแน่นอนเลย แล้วผมก็รักการเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยนะ ช่วงที่ผมอยู่ประมาณมัธยมต้นนะครับ คือข้างในห้องเรียนผมเนี่ย จะต้องมีเด็กผู้ชายสักประมาณ สามสี่ คนที่ใส่กางเกงยีนรัดรูป แล้วก็มีโซ่ห้อยออกมาจากกระเป๋าของยีนพวกนั้น มันเป็นโซ่ที่เป็นส่วนหนึ่งของกระเป๋าสตางค์ครับ ช่วงนั้นฮิตมากเลยกระเป๋าสตางค์ที่จะมีพวกต้องมีพวกกุญแจหรือว่าโซ่ห้อยต่างๆ แล้วก็พวกนี้นะจะต้องถือถุงที่เป็นถุงที่ของแบรนด์เนม ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้า แบรนด์เครื่องประดับต่างๆที่พวกเขาชอบ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เขาพยายามที่จะให้พ่อกับแม่ซื้อเวลาไปเที่ยว ทรงผมก็จะต้องทำทรงแบบบ้าๆบอๆหน่อยอะครับ <laughs> แล้วคุณรู้อะไรไหม นั่นแหละผมเลย <laughs> เหมือนกับว่ามาร์คตัวเนี่ยยังคงติดอยู่ในช่วงชีวิตของเขาช่วงใดช่วงหนึ่ง เพราะว่าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนเขาตอนนี้เป็นเพื่อนที่มาจากมัธยมต้น แล้วก็เพื่อนที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสนิทที่สุดของเขาน่าจะมาจากช่วงเกรดสี่ มาร์คต้วนยังคงไม่สามารถ move on จาก Vans Converse หรือว่า Skinny Jeans ได้ เขาเหมือนกับว่าเวลาที่เขาเห็นอะไรพวกนี้ เขาได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง ความทรงจำเก่าๆมันมันคงตีวนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตมาร์คต้วนวิ่งไวเหมือนกันนะ หลังจากมัธยมต้น เขาเก็บกระเป๋าย้ายออกจาก แอล เอ ประมาณสิงหา สองพันสิบ ไปอยู่ที่โซลเกาหลีใต้ ไปเป็นเด็กฝึกภายใต้ค่าย เจ วาย พี ไปพร้อมกับความฝันที่วันหนึ่งจะได้เป็น K-pop star แล้วหลังจากนั้น สี่ ปีต่อมา เขาก็เป็นหนึ่งใน GOT seven สำหรับ Allure แล้ว มาร์คต้วนคนนี้ที่กำลังคุยกับเราอยู่ ดูช่างแตกต่างกับมาร์คต้วนเด็กมัธยมต้นในวันนั้นที่เขาเล่าให้เราฟังมากเลย ถ้าคุณเปรียบเทียบนะ ตอนนี้เวลาคุณเห็นเขาใน live stream หรือว่าเวลาเขาเล่นคอนเสิร์ตต่างๆ ไม่แน่นะในไลฟ์เขาอาจจะมาล้างเครื่องสำอางให้คุณดูก็ได้ เขาน่ะเหมือนกับทั้งเหมือนแล้วก็ทั้งแตกต่างกับพวกศิลปินคนอื่น เช่นพวก Avril Lavigne Skater Boy ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ GOT seven ก็ประกาศออกมาแล้วว่าเขาไม่เซ็นสัญญากับ เจ วาย พี และมาร์คต้วนก็ตัดสินใจที่จะกลับมาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียบ้านเกิดของเขา เขายังคง live stream ในโปรแกรมต่างๆ เช่น Instagram Twitter อืม มันเหมือนกับว่าเขาเกิดแล้วก็เติบโตมากับสิ่งพวกนี้ไปซะแล้วอะ ยกเว้นว่าตอนนี้ไม่ต้องพึ่งเมคอัพอีกแล้ว ตอนนี้ผิวของเขาก็สีแทนขึ้นมานิดหน่อยด้วยแล้วนะ เพราะว่าแดดจากทะเล แล้วก็เวลา stream เนี่ย ส่วนมากก็จะมีหมวกแก๊ปใบโปรดของเขา เห็นมาร์คต้วนสดๆในจอคอมของฉันตอนเนี้ย มันทำให้ฉันรู้สึกว่ามาร์คต้วนตอนที่เป็น K-pop star มันไม่ใช่แบบนี้นี่นา ครับ ตอนที่ผมอยู่เกาหลีนะ ผมไม่ค่อยได้ออกไปโดนแดดหรอกครับ ที่เกาหลีน่ะ แผนงานทุกๆอย่างเนี่ย มันจะเป็นงานที่ถูกจัดวางไว้แล้ววันต่อวันครับ แล้วก็ผมน่ะไม่ค่อยมีเพื่อนใหม่เลยครับที่เกาหลี คือการที่ Allure ได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับ K-pop star ที่มีฐานแฟนคลับหนาแน่นขนาดเนี้ย มันควรจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเครียดถูกไหม แต่คุณเชื่อไหม มาร์คต้วนเนี่ยทำให้มันดูเป็นปกติมากเลย เราไม่ได้รู้สึกว่าเรากำลังนั่งสัมภาษณ์อยู่ เหมือนเรากำลังทำความรู้จักเพื่อนใหม่จากโปรแกรม Zoom คนหนึ่งอะสำหรับตัวฉันเอาจริงๆตามตรง คำถามในหัวของฉันคือ จริงๆแล้วคุณไม่อยากเรียนต่อมหาลัยใช่ไหม ที่ทำให้คุณต้องไปเป็นศิลปินที่เกาหลี หรือว่าอะไรที่มันเป็นแรงผลักดันจริงๆกันแน่ที่ทำให้คุณต้องย้ายไปเกาหลี อืมคำถามพวกเนี้ย ตอนแรกฉันคิดจะถามมันแหละ พอฉันได้ยินเขาพูดถึงเกาหลี คำถามพวกนั้นก็ดูธรรมดาไปเลย มาร์คบอกกับพวกเราว่า เขา ไม่ค่อยจะได้โดนแดดหรอกนะ ตอนที่อยู่เกาหลี แล้วก็ต้องเซ็ตผมแล้วก็แต่งหน้าตลอดเวลา ตอนนี้หลังจากที่เป็นอิสระจากอะไรทุกๆอย่างแล้ว เขาจะทำยังไงกับพวก ครีมหรือว่าทรงผมต่างๆของเขาล่ะ ครับจริงๆแล้วที่ ผม ใส่หมวกบ่อยๆนะ มันเป็นเพราะว่า ตัวผมเองอ่ะไม่ค่อยรู้ว่า เราจะเซ็ตผมทรงไหน ออกมาดีนะ แล้วก็ถ้าช่วงไหนที่ผมรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเพลียๆมากๆ ผมคิดว่าผมต้อง ไม่ได้ดูดีขนาดนั้น ไม่ได้ดูหล่อแน่เลย แล้วก็ผมก็แค่สระผมเองครับ